สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับวันนี้ผมจะพามาดู ลูก CY ศูนย์เก้าหก นะครับว่านอนหลับกันยังไงนะครับนอนหลับกินอิ่มแล้วก็นอนนะครับตอนกลางวันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหลับนะครับหลับนอนโกนด้วยครับวัวของผมตอนเที่ยงเป็นยังไงนะครับ สุขสบายกันดีไหมนะครับมาดูมาดูก่อนนะครับหญ้าเห็นไหมครับเห็นหญ้าไหมเอ่ย เต็มรางเลยครับเนี่ย เนี่ยผมจะเอาหญ้า ตัวนี้จะเป็นหญ้า หญ้าหวายนะครับเนี่ยเป็นหญ้าหวายเนาะ เห็นหญ้าหญ้าเต็มรางเลย นะครับแล้วก็มีฟางนะครับ บรรยากาศ มีฟาง อยากตอนไหนก็ลุกขึ้นมากินได้ตลอดเวลานะครับส่วนตอนเย็นนะครับผมจะใช้เป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานโปรตีนเนาะเพิ่มเนื้อเพิ่ม เพิ่มสัดส่วนของวัวผมเนาะ ตอน มาดูตอนเที่ยงเที่ยงนะครับวัวผมอยู่ไหนเอ่ยนะครับ ดูเลย นี่เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมเอ่ย นอนหลับนะครับนะนอนหลับกันทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอิ่ม แม่ตัวนี้นะครับดูสังเกตดูไม่ได้ท้องนะครับอ้วนนะครับเลี้ยงจนอ้วน ยังไม่ท้องเลยนะครับยังไม่เป็นสัตว์แต่ว่าอ้วนมาก ส่วนลูกก็นอนนะครับลูกเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกลผมก็เลยก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหัวไร่ไปนานะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร หรือจะรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ